สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นการสอนการใช้งานเครื่องให้อาหาร ยี่ห้อ Hofmag นะคะ รุ่น สามร้อยวี ค่ะ อันดับแรกในการให้อาหารนะคะ เราต้องเปิดเครื่องขึ้นมาก่อน โดยการกดปุ่ม on off ตรงนี้นะคะ กดค้างไว้หลังจากนั้นหน้าจอของเครื่องจะปรากฏขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถ้าเรามีการใช้งานครั้งสุดท้ายค้างไว้ เมื่อเปิดเครื่องขึ้นมา หน้าจอจะเป็นหน้าสุดท้ายก่อนเราจะปิดเครื่องนะคะ วิธีการออกจากหน้านี้เพื่อไปหน้าเมนูหลักนะคะ ให้ท่านกดที่ปุ่ม Home ตรงนี้ก็ได้ หรือท่านสามารถที่จะกดลูกศรย้อนกลับออกมาเจอหน้า Home แบบนี้ก็ได้นะคะ ตอนนี้ที่เครื่องแสดงสถานะว่าเราไม่ได้เสียบปลั๊กไฟ ตัวเครื่องสามารถได้ใช้ได้ทั้งปลั๊กไฟแล้วก็แบตเตอรี่นะคะ ถ้าเราไม่ได้ใช้ปลั๊กไฟ ตัวเครื่องจะโชว์แบบนี้ วิธีการปิดนะคะทำยังไง ให้เราเข้าที่ feed mode ตรงนี้นะคะ ก่อนหลังจากนั้นกดที่แถบสีเหลืองด้านบน จะมีรูประฆังขึ้นมาแบบนี้นะคะ กดที่รูประฆัง จากนั้นเลือก acknowledge สีเขียวแบบนี้นะคะ จะเป็นการปิด alarm ไปนะคะ เมื่อต้องการออกจากหน้านี้ไปที่หน้า Home ก็ให้กดปุ่ม Home ตรงนี้นะคะ สามารถออกได้เลยหรือหรือจะกดที่ลูกศรย้อนกลับก็ได้นะคะ ถัดมาที่พารามิเตอร์ด้านหน้าเครื่องโชว์อะไรบ้างนะคะ โชว์โหมดการให้อาหาร setting ของเครื่อง ชนิดของเซตให้อาหารที่เราใช้นะคะ และฟังก์ชัน warmer เป็นฟังก์ชันในการอุ่นอาหารนะคะ เมื่อเราจะให้อาหารให้เราเลือกที่ feed mode ตรงนี้ หลังจากนั้นจะมีโหมดให้เลือก สอง โหมดนะคะ คือให้แบบต่อเนื่องคือ continuous และให้แบบ intermittent feed หมายความว่าสามารถให้เป็นช่วงเวลาได้ มีช่วงเวลาให้และช่วงเวลาพักในการให้อาหารนะคะ โดยปกติแล้วเราจะให้เป็น continuous feed ไว้นะคะ ก็คือให้ หนึ่ง มื้อจนครบทำต่อเนื่องแล้วหยุดนะคะ วิธีการเลือกก็คือคลิกเข้าไปที่หน้าจอได้เลย หลังจากนั้นกรอกความเร็วที่เราต้องการให้นะคะ หรือว่า rate นั่นเอง ตัวเครื่องสามารถทำได้ตั้งแต่หนึ่งถึง พันสองร้อย ml per hour นะคะ อันนี้จะเป็นตามที่แพทย์สั่งนะคะ สามารถถามแพทย์ได้ สมมติว่าแพทย์จ่ายค่ามา สามร้อยห้าสิบ ความเร็ว สามร้อยห้าสิบ กดโอเคนะคะ หลังจากนั้น feed วี ที บี ดี หมายความว่าปริมาตรอาหารที่เราต้องการจะให้นะคะ สมมติในมื้อนี้เราต้องการทาน เราดูปริมาตรที่ถุงอาหาร ปริมาตรที่ถุงอาหารอาจจะอยู่ที่ สามร้อย มิลลิลิตร เราก็กรอกเลข สามร้อย เข้าไปนะคะ ถ้าท่านกรอกผิดไม่ต้องตกใจ ให้กดเครื่องหมายกากบาททิ้งแบบนี้ได้นะคะ แล้วกรอกค่าใหม่ จากนั้นกดโอเคนะคะ เมื่อท่านกรอก rate และ volume เสร็จแล้ว เวลาจะขึ้นมาอัตโนมัตินะคะ หลังจากที่เรากรอกพารามิเตอร์ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงวิธีการใส่เซตนะคะ ที่ด้านข้างของเครื่องจะมีประตูแบบนี้ มีลูกศรชี้ไปที่ปุ่มกดเปิดประตูนะคะ เราสามารถกดเปิดประตูแบบนี้ได้เลยเบาๆนะคะ ประตูก็จะเด้งออกมาโดยอัตโนมัติ เวลาเราใส่เซตนะคะ มันจะมีช่องในการใส่กระเป๋อหยดอาหาร เราก็ใส่เข้าไปเลยแบบนี้นะคะ ใส่ให้ลงล็อก หลังจากนั้น ให้เราพันสายให้อาหารแบบนี้นะคะ พันเบาๆนะคะ แล้วค่อยดึงให้สล็อตมันมาบรรจบที่ตรงล็อกตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นรีดสาย ให้เข้าล็อกทุกมุมนะคะ ใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าให้อาหารเสร็จแล้ว ค่อยๆ ดึงสายออกมา ล็อกตรงนี้แล้วก็ดันขึ้นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นปิดประตูเครื่องค่ะ เมื่อใส่สายให้อาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ท่านตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่า ความเร็วที่ต้องการจะให้ถูกต้อง ปริมาณอาหารถูกต้อง หลังจากนั้นกดสตาร์ทได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใช้เวลานานกว่าที่จะกดอะไรแล้วมี lock screen ขึ้นมา เขาจะถามว่าเราต้องการ unlock ไหมให้เรากด confirm นะคะ confirm หลังจากนั้นหน้าจอจะกลับมากดได้ปกติ กดสตาร์ทเลยนะคะ อย่าลืมปลด clamp ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เมื่อท่านให้อาหารใกล้เสร็จนะคะ หรือว่าปริมาตรที่ทำอยู่นะคะ ใกล้ถึงกับปริมาตรตั้งต้นที่เราตั้งเอาไว้นะคะ ตัวเครื่องจะร้องว่า almost done แบบนี้นะคะ นั่นหมายความว่าการให้อาหารในครั้งนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เมื่อให้อาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ด้านหน้าจอจะขึ้นว่า finish แบบนี้นะคะ นั่นหมายความว่าการให้อาหารสิ้นสุดแล้วนะคะ เราก็ทำการกด stop แบบนี้นะคะ หลังจากกด stop แล้วท่านสามารถนำเซตออกได้นะคะ โดยที่ด้านข้างของเครื่องเหมือนเดิมเลย สามารถกดที่ประตูตรงนี้ได้นะคะ หลังจากนั้นถอดสายให้อาหารออกนะคะ ปิดประตูเครื่อง หลังจากนั้นปิดเครื่องได้เลยนะคะ โดยการกดปุ่ม on off ตรงนี้ เลือก power off แล้วก็เครื่องจะ shutdown